สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ อีกหนึ่งจักรวาลแฟรนไชส์ครับ ที่พูดถึงเรื่องราวของ Multiverse ของจักรวาล Marvel Spider-Verse ครับผม จากทางฝั่ง Sony Picture ที่มีการ crossover กันมากมายหลายครั้งใน MCU คลิปนี้ครับ เราจะพูดถึง Spider-Verse ถึงวิธีเชื่อมต่อกับ Multiverse ของ MCU และเซอร์ไพรส์ Kang อาจจะปรากฏตัวในไตรภาคสุดท้าย เป็นตัวร้ายของ Spider-Verse อีกด้วยกับ Spider-Man ภาคที่ สาม Beyond the Spider-Verse นั่นเองครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับ จากข้อมูลพร้อมร่องรอยต่างๆของ Sony Picture และ Marvel Studio ที่รวมกันสร้าง Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์บรรจุมันลงใน MCU ไม้ดีทีเด็ดครับ ใน Spider-Man No Way Home ได้ระเบิดพลังการโยกย้ายส่ายสะโพกตัวละครไปมา ตัวละครจากทางฝั่ง Sony ไหลเข้าไปอยู่ใน MCU มากมาย บางตัวมีเรื่องราวสำคัญอย่างตัวแปรรุ่นพี่ทั้งสอง หรือตัวละครอย่างเวนอมที่มา MCU เพื่อสำรวจเรื่องราวของ Spider-Man ก่อนที่จะ come home กลับบ้านตัวเองไป นั่นทำให้ตัวละครหลักๆในจักรวาลโซนี่กลายเป็นตัวแปรของ MCU ไปเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญทางฝั่งโซนี่ก็ยังมีการนำเสนอ Multiverse ในรูปแบบของตัวเอง ผ่านตัวละคร Spider-Man ซึ่งมีเรื่องราว Spider-Verse เป็นศูนย์กลาง ใน Into the Spider-Verse ครับ เราจะได้เห็น Spider-Man มาแล้วมากมายหลายเวอร์ชันที่มาจากภพอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Spider-Man Noir Peter B. Parker Spider-Gwen Peni Parker หรือแม้แต่จักรวาลที่ไม่มีมนุษย์ก็ยังมี Spider-Ham ที่เป็นหมู ซึ่งก็สอดคล้องรับกับจักรวาลที่มีแต่จระเข้ที่ก็เคยปรากฏตัวเป็นพี่เคโลกิมาแล้วล่ะครับ
ไอ้แค่นั่นมาทำบ้าอะไรในนี้มันก็โลเกีย
มันก็โลกิ
เรื่องราวใน Into the Spider-Verse ถูก set up อยู่ในจักรวาล หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ หรือจักรวาล Ultimate ตาม comic ที่มี Spider-Man Miles Morales ซึ่งก็เป็นตัวเอกของแฟรนไชส์ชุดนี้นั่นเองครับ คอนเซปต์ Spider-Verse ตาม comic มันเชื่อมโยงกันโดยสิ่งที่เรียกว่า The Web of Life and Destiny สายใยแห่งชีวิตและโชคชะตา ซึ่งศูนย์กลางก็ตั้งอยู่ในจักรวาลที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยมีผู้ดูแลก็คือ Master Weaver หลายจักรวาลถูกเชื่อมโยงกันโดยอุปกรณ์เดินทางข้ามมิติที่เป็นเหมือนสายรัดข้อมือ ซึ่งใน MCU ก็ใช้ และใน Across the Spider-Verse ก็ใช้ มันเป็นอุปกรณ์เลียบด่วนที่สามารถเดินทางข้ามจักรวาลได้ทันท่วงที และดูเหมือนใน Spider-Verse ภาคที่ สอง นี้ ผู้ที่สร้างมันขึ้นก็น่าจะเป็นเขาคนนี้ ที่โดนจั่วหัวไว้ใน End Credit ตั้งแต่ภาคที่แล้ว มิเกลโอฮาร่า Spider-Man จากปี สองพันเก้าสิบเก้า ที่ดูเหมือนจะเป็นแกนนำณสถานที่ล็อบบี้แห่งนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะมีข้อมูลเรื่องราวเยอะมากจากตัวอย่างที่ สอง มิเกลได้เผยอีกว่า เขานั้นรู้เรื่องราวของด็อกเตอร์สเตรนจ์และเจ้าเด็กเนิร์ดสไปเดอร์แมนคนนั้น จากจักรวาล หนึ่งเก้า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  แน่นอนครับ เขากำลังพูดถึงเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home อยู่ ภาพยนตร์ที่สร้างรอยเชื่อมเปิด portal ของทั้งสองค่ายเข้าหากัน Spider-Man Tobey Spider-Man Andrew มาปรากฏตัวและมีเรื่องราวที่นี่ รวมไปถึงเวนอมและตัวร้ายตัวอื่นๆที่กำลังจะโผล่เข้ามา Kraven the Hunter Rhino Scorpion และ Black Cat พวกเขาเหล่านี้กำลังจะเข้ามาเพราะต่างรู้ว่า Spider-Man คือปีเตอร์ปาร์เกอร์แต่เมื่อ Doctor Strange ไล่คาถาน้ำย่อเอาน้ำบง ก็สามารถที่จะจบเรื่องราวเหล่านี้ลงไปได้นั่นเองทำให้ Spider-Man ในจักรวาลแห่งนี้ กลายเป็นคนเหงาต้องออกเดินทางอย่างเดียวดายเพราะไม่มีใครจำได้ ทุกอย่างจบลงด้วยดีใน No Way Home ครับ แต่สิ่งที่มันจะไม่เคยจบลงเลยนั้นก็คือจักรวาลหนังของ Marvel Studio และของ Sony Picture ได้ canon กันเป็นที่เรียบร้อย มันกลายเป็นจักรวาลเดียวกันครับ และเป็นที่ทราบกันดี ว่าตัวละครของ Spider-Man นั้นเป็นลิขสิทธิ์อยู่ทางฝั่ง Sony แต่ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นการโลดแล่นของ Spider-Man ใน เอ็ม ซี ยู ก็เพราะว่าพวกเขานั้นทำงานร่วมกันและแบ่งผลประโยชน์กัน แต่ใน No Way Home มันกลับบ้าคลั่งขึ้นไปอีก เพราะ Spider-Man รุ่นก่อนๆถูกรวมเข้ามาอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ด้วย รวมไปถึงหนังเดี่ยวที่เกี่ยวข้องกับ Spider-Man อย่าง Venom และก็ Morbius ที่โดนสับเละว่าปักไมโลมึงเลวทำไม แถมใน End Credit ที่ทำให้เชื่อมจักรวาลกันผมก็ยังไม่ซื้อ ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่เลยครับว่า Vulture ถูกส่งไปหามอร์เบียสได้ยังไง นั่นแหละครับ หลายเรื่องราวของ Sony ถูกเชื่อมเข้าหา เอ็ม ซี ยู ทั้งหมด คำถามคือทำไม Spider-Verse ไม่ถูกส่งไป หรือส่งใครจาก เอ็ม ซี ยู มาบ้าง เพราะคอนเซปต์ Multiverse ทาง Sony น่าจะเป็นผู้เริ่มปล่อยหนังก่อน อย่าง Spider-Man Into the Spider-Verse แล้วทางฝั่ง เอ็ม ซี ยู ก็ได้ปล่อยซีรีส์โลกิตามมาติดๆที่เล่าเรื่องราวเส้นไทม์ไลน์อันศักดิ์สิทธิ์และมีโครงสร้าง multiverse เป็นวงกลม ให้จักรวาลต่างๆไหลขนานกันไปอยู่ในเส้นเวลาเดียวนั้น แน่นอนครับว่าคอนเซปต์ multiverse ของทางฝั่ง เอ็ม ซี ยู มีคนสร้างมันขึ้น เขาคนนั้นก็คือ ชายผู้คงอยู่ หรือ He Who Remains ตัวแปรของ Kang the Conqueror ซึ่งในท้ายที่สุดครับ เขาก็ได้ตายจากอาการหมดไฟของตัวเอง ที่พิทักษ์เส้นเวลาอันศักดิ์สิทธิ์มาอย่างช้านาน จนทำให้เส้นเวลานั้นได้แตกออกเกิดเป็น multiverse ที่กว้างใหญ่และขยายตัวออกไปอย่างมหาศาล ความเป็นจริงใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย นั่นทำให้เราได้เจอกับแคงในเวอร์ชันใหม่ๆโผล่ออกมา และรวมตัวกันคิดแผนร้ายบางอย่างใน Council of Kang สภาแคงที่มีตัวแปรอย่าง Immortus ที่เป็นเหมือนนายใหญ่ และหนึ่งในนั้นถูกเนรเทศมาติดในมิติควอนตัมนายคนนี้ผู้ที่ทะเยอทะยานอยากจะเป็น Kang the Conqueror สุดท้ายเขาก็ถูกพิชิตโดยเหล่า Ant Family จุดนี้แหละครับที่เป็นประเด็นทำให้เราพูดคุยกัน ว่ามันจะเชื่อมตรงไปหาจักรวาล Spider-Verse ได้ยังไง การตายของแคงในมิติควอนตัมเขาอาจจะไม่ได้ตายจริงๆครับ ในตอนสุดท้ายเราจะเห็นได้ว่าเขาถูกดูดเข้าไปในแกนพลังงานเดินทางข้ามเวลาของตัวเอง แล้วก็สลายหายไป จุโจกตลกหลายของจักรวาลหนังที่เป็นแฟรนไชส์ใหญ่ๆแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าการที่ยังไม่เห็นศพนั้นไม่ถือว่าตาย หรือแม้แต่จักรวาลแห่งครอบครัว ที่ทำพิธีงานศพอย่างชัดเจน มีรูปหน้าศพชัดเจน ก็ยังกลับมาได้ ประเด็นตรงนี้ถูกเชื่อมเข้าหาจักรวาล Spider-Verse ทันทีครับ ใน Across the Spider-Verse ครับ เกวนและไมล์ได้พบกันอีกครั้ง จากการที่เกวนได้สายรัดข้อมือเดินทางข้ามจักรวาลมาจากมิเกลโอฮาร่าเธอมาหาไมล์และพวกเขาก็ยิงใยโหนตัวไปในย่านควีนเกวนได้บอกเกี่ยวกับกลุ่มผู้มีพลังแมงมุมหลายคนมารวมตัวกันเพื่อพยายามหยุดยั้งความปั่นป่วนของพหุจักรวาลแน่นอนครับจุดประสงค์นี้มันดูคล้ายๆกับ Kang ที่ตั้งใจจะออกจากมิติควอนตัมไปหยุดยั้งความปั่นป่วนของตัวเขานับหมื่นนับพันจากตัวอย่างและข้อมูลในทีวีสปอตต่างๆครับก็ไม่ได้ชี้ชัดหรอกนะครับว่า Kang จะปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะจากข้อมูลที่เราเห็นเห็นกันมาเรื่องราวในแอนิเมชันเรื่องนี้น่าจะเป็นความขัดแย้งกันระหว่างตัวของ Miles Morales และ Spider-Man สองพันเก้าสิบเก้า จากการที่มีตัวละครเจ้าปัญหาอย่าง The Spot โผล่เข้ามาซึ่งในภาคนี้ผมว่าน่าจะเป็นเจ้า The Spot นี่แหละครับที่สร้างปัญหาความปั่นป่วนให้กับพหุจักรวาลแต่จนแล้วจนรอดความปั่นป่วนของพหุจักรวาลที่แท้จริงมันอาจจะเป็นฝีมือของ Kang คนที่ถูกดูดเข้าไปใน Ant-Man ภาคที่สามนั่นแหละครับคืออย่างนี้ครับผมมันมีอยู่สองจุดเชื่อมโยงกันอยู่หน่อยๆหนึ่งก็คือมันมีทฤษฎีที่ว่า Kang นั้นยังไม่ตายครับว่ากันว่าเขานั้นจะหลุดออกไปจากพหุจักรวาลไปแล้วแล้วจะกลับมาใหม่ในฐานะ Beyonder เอ่อในหนังเนี่ยมันก็มีตะกอนตรงนี้อยู่ครับลองดูคลิปนี้ครับผม
ต้องแผดเผาพิภพที่ผินพัง แล้วก็สร้างพิภพใหม่
ประโยคนี้ครับผมชี้ประเด็นในทันทีเลยครับเพราะว่าใน comic event Secret War ครับหลังเหตุการณ์ Incursion พิภพใหม่ๆได้ถูกสร้างขึ้นมันมีชื่อว่า Battle World และมีผู้ปกครองก็คือ God Emperor Doom คอนเซปต์มันคล้ายๆกันมากครับเพราะว่า Doom เองก็ได้พลังมาจากโมลีกุลแมนที่ถูกสร้างด้วยเหล่า Beyonder แล้วมอบพลังมหาศาลให้สิ่งมีชีวิตตนนี้ทว่าสุดท้ายโมลีกุลแมนก็ถูกดร. Doom ดึงเข้ามาเป็นพวกจัดการกับ Beyonder แล้วดูดเอาพลังงานมหาศาลมาใช้กลับมาที่ Kang ครับผมการที่เขาถูกดูดเข้าไปในแกนพลังงานของตัวเองที่สามารถเดินทางข้ามเวลาและกาลอวกาศได้จุดนี้เองครับก็น่าสงสัยมากหาก Kang ตกเข้าไปในพายุความน่าจะเป็นและทะลุลงไปอีกผ่านกาลเวลาและอวกาศจนเขานั้นสามารถออกไปนอกพหุจักรวาลได้ในที่สุดแล้วเขาก็อาจจะค้นพบอะไรบางอย่างจนสามารถทำให้เขากลับมาได้มาทำตามตามปณิธานของตัวเองคือแผดเผาพิภพที่พิงพังและนั่นมันอาจจะทำให้เขากลายเป็น Beyonder ผู้มาจากนอกจักรวาลเอาจริงๆทฤษฎีนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือว่ากันว่า Kang ที่ถูกดูดเข้าไปจะกลับมาเป็น Beyonder นั่นเองผมก็เลยกลับไปดูหนัง Ant-Man ภาคสามอีกรอบจนได้เจอประเด็นข้อความที่ว่านี้ก็เลยเอามาเสริมให้นั่นเองครับทีนี้มันเชื่อมกันยังไงกับ Spider-Verse อันนี้สื่อนอกบอกเลยครับว่ามันง่ายมากๆก็เพราะว่าชื่อภาคที่สามของ Spider-Verse นั้นมีชื่อว่า Spider-Man Beyond the Spider-Verse ยังไงล่ะและภัยคุกคามในระดับที่ Beyond ขึ้นไปอีกกว่าเรื่องราวที่เล่าถึงพหุจักรวาลมาถึงสองภาคแล้ว Spider-Verse จะต้องจัดของใหญ่ใส่ Beyonder เข้ามาเป็นแน่และนั่นมันก็จะกลายเป็นตัวร้ายของเรา Spider-Verse ทั้งหลายนั่นเองโอเคเอาละหลายคนอาจจะสงสัยว่าจะบ้าเหรอนี่มันแอนิเมชันนะจะเอามาผสมรวมกับ live action ได้ยังไง
อย่าไปผสมโรงด้วย แค่นี้พี่แฟลตกอร์ดอนก็พาเครียดแล้ว
นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่ดูน่าจะไม่น่าผสมรวมกันได้สักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็เกิดขึ้นจริงแล้วในบ้านของตัวของ Sony เองเลยครับเพราะว่า Spot ล่าสุด The Spot ก็ไปโผล่ในจักรวาลของเวนอมไปซื้อของในร้านของคุณป้าเฉินซะแล้วที่สำคัญตัวของมิเกลโอฮาร่าสไปเดอร์แมนสองศูนย์เก้าเก้าก็ยังพูดถึงตัวของ Doctor Strange ใน Earth หนึ่งเก้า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 นั่นแหละบอกเลยยังไงก็เชื่อมสัมพันธ์กันแน่นอนครับรวมไปถึงสไปเดอร์แมนรุ่นพี่ๆที่มีมาก่อนในตัวอย่างที่สองของ Across the Spider-Verse ก็ยังเอาช็อตสั้นๆและคำพูดสั้นๆมาเปิดก่อนนำเข้าสู่เรื่องราวในตัวอย่างที่สองเลยด้วยมันอาจจะเป็นนัยยะที่บอกเราว่าสไปเดอร์แมนรุ่นพี่ๆทั้งสามอาจจะกลับมาหรือมาโผล่เป็น cameo ในแอนิเมชันเรื่องนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่ามันมีภาพหลุดครับในสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Doctor Strange และ Spider-Man Andrew และ Spider-Man Tobey ซึ่งอันนี้ไม่มีการยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับให้คิดแล้วก็ให้ดูว่ามันเป็น fan art หลุดลือเพียงเท่านั้นเพราะในคลิปตัวนี้ได้บอกเอาไว้ว่าใน end credit ของ Spider-Man Across the Spider-Verse จะมีเครดิตอันหนึ่งที่เผยการมาของ Doctor Strange Spider-Man Tobey และ Spider-Man Andrew ที่เปิด portal จาก Doctor Strange และโผล่มาพร้อมกันก็นั่นแหละครับจุดนี้ผม no comment ไปก่อนเลยครับยังไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเลยแต่ตะกอนต่างๆมันก็ค่อนข้างเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงเพราะเอาจริงๆนะครับเองจะใช้แรงเหวี่ยงของหนังเฟสสี่เฟสห้าส่งตัวเองไปสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งในหนังรวมใหญ่ประจำ saga ซึ่งก็เป็นเฟสที่หกที่จะถึงนี้แล้วเอาจริงๆผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันนะครับว่าเฟสที่สี่และเฟสที่ห้าที่กำลังดำเนินอยู่นี้มันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรมากจะปังก็แค่ No Way Home เท่านั้นที่สร้างกระแส Spider-Man Fever อย่างถล่มทลายเลยทำให้ผมคิดว่าการที่เอาหนังจากทางฝั่ง Sony มาช่วยเป็นแรงส่งความยิ่งใหญ่ใน saga นี้ของ เอ็ม ซี ยู น่าจะเป็นเรื่องที่ดีและ win-win ในเรื่องผลประโยชน์ของทางธุรกิจของทั้งสองค่ายด้วยเพราะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นเห็นกันอยู่ตัวละครจากทางฝั่ง Sony ถูกส่งมาสอดแนมในจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู ก็อยู่หลายครั้งรวมไปถึงล่าสุดก็ยังมีการเหน็บแนมจักรวาลของ เอ็ม ซี ยู ให้เราได้รับรู้ว่าพวกเขานั้นก็อยู่ร่วมกันในจักรวาลแห่งนี้นั่นแหละการที่จะเอาตัวร้ายอย่าง Kang กลายไปเป็น Beyonder อยู่นอกพหุจักรวาลมันก็เป็นไอเดียที่ผมเองก็รู้สึกว่ามันก็พอไปได้ด้วยความคิดที่ว่าเปิด Multiverse Saga มาจนถึงสองเฟสแล้วการที่จะเอา Big Boss ตัว Big Big ซึ่งยังไม่เคยถูกเปิดตัวเลยมาเริ่มเล่าใหม่ในช่วงนี้แล้วใส่ความอินความเป็นตัวร้ายที่รักเข้าไปเหมือนที่เคยทำกับธานอสใน saga ที่แล้วต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่กลางทางครับการที่จะโผล่มาแบบนั้นมันอาจจะเจ๊งบงไปเลยก็เป็นไปได้พอเหลือเวลาเตรียมตัวแค่อีกเฟสหน่อยๆแล้วฉะนั้นครับจากความสำเร็จของ No Way Home และจากการหยอดนิดหยอดหน่อยของทั้งสองค่ายเล่นท่านี้ก็น่าจะดูดีใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนประเด็นตัวเลข หนึ่งเก้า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  นั้น ที่ตัวละครอย่างมิเกลโอฮาร่าได้เหน็บแนมเอาไว้ ผมว่าน่าจะต้องมีทำคลิปคุยเรื่องนี้กันอีกรอบครับผม พอดูเหมือนว่ามันน่าจะมีความสับสนซับซ้อน และต้องการทำความเข้าใจกันสักเล็กน้อยอยู่เหมือนกันนะครับ คลิปนี้หมดเวลาลงไปแล้วครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My ไว้ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม